สะพานกันสลานะดะหนองนี่เลย
หน้าเนียงเนียงตั้งหน้ากันสลา
เมียนสบายก็รวม สบาย
ไปยืนตรงที่ยืนตรงที่จะได้เห็น อันนี้ลูกมาหา อ๋อพี่เจ้าบ่าวเหรออันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวอันนี้ลูกมาหา <laughs> ไม่ใช่เพื่อนเจ้าบ่าว รีบบอกอย่างเร็วเลยท่านผู้ชม
รีบดะโอยโมยลูกเทียนนู้นะ รีบดะโมมัด ตีนดะน้องสปู
จับเทวอ่ะนะเดินมุดนะ
จำลงยาว
เพ่น
กันเองเด้อ เศษเวีย ปีเซนเหรอ
กี่มัด
อัลบาเกมยงดับมันไป
ดะปงปิง ระหว่างก่อนลบลา
28,900บอก 28,000แม่28,000ตอนละบาท29,000
29,900
99 บาท
โยม
อันนี้ 1,199
อันนี้101,000
อันนี้ 1,000
200,000
200,000
1,999
201,221,999 บาทคืออ้อยกิยมกรุ๊ปแดงกินละบะเฮ้ย
เอาจำโยเอาจะโยมหมดละจำตัวได้น้องแล้วแต่วันหนอ
บาทได้หน่อยก่อน
เราจะโยนเรา
เนี่ยนี่จำอุยจำกลองยาว
โอ้
เอา
เนี่ยกี
เอาตัวประดับมือรถแห่กี่โมเฮ้ยตัวนี้
โอ้ภาษาอายุ
รถแห่จะบาโซเตอร์แต่มู
เฮ้ยเจ้าโยมอ้อย
เองจะได้เมียนแป้งอย่างนี้
อันนี้
เนาะ
ประตูเงินประตูทอง
มันเด้งโมตตี
อันนี้นี่รถมือกล้องเหรอ
ចង់រឹតទៅណា តែយឺតអុយក៏
យឺតណា ที่บ้านน่ะ แม่ไม่ยืดนะ
กลองยาวมันเป็นเบาะครึ่งเด้
รถแห่ รถแห่ กี่โมงฮะ 5 โมงฮะ นี่ไม่น่าจะเกิน 9 โมงไปได้หรอกมั้งเนาะ
ให้เกิน 9 โมงแล้วกัน ยังไงก็ให้
ដាក់ផ្លែឈើផងមែន
បានត្រៀម
ញ៉ាត្រួយ
ត្រួយយើងមានហើយក៏ នេះចេញ
เจ้าเลย ปลอดภาษีเด้อ เจียละออ ตลอดปลอดภัย
น้ำแข็งของ อ๋อ นี่
ប្រាប់តាប្រាប់យាយ អប
រនេះអបនាង អបលុយទៅ
អបនេះឯង
យាយតា ភើឲ្យស្វាងទៅហើយ នេះមួយថ្ងៃប៉ុណ្ណោះហើយ ប្រាប់តាប្រាប់យាយណា ไม่โอ้ยนะ ចា ឲ្យសុខសប្បាយ ថ្ងៃនេះថ្ងៃល្អគី យាយតាថាក្រេវក្រេវធ្វើអុយ
មិនបានกินน้ำต้มหมู
<laughs>
យាយខេ
โอนติน
យាយខេ มันមានน้ำส้มน้ำ
เอ้ยแม่มันพอที่ พอให้พอโอนตินให้
ដាក់យកមកស្រោចមិនមកនោះ
นะ
បើមានយកមកស្រោចផង
โอ้สร้อยเดี๋ยวสรากินเมียนให้
น้ำส้ม
ติงเรียกว่าติงแต่ซานังเบียร์มา
เอ๊ะน้ำส้ม
เรียนแม่นี่เรียนพานี่
นี่เรียนพา
ទេมัน មានទេក្នុងរត់
เอ๊ะมัน
โอ้ยไอ้รีบโอ้ยกระดะโมย
เออรถทางกูจอดติงไอ้ชาบักมา
มันด่ามอยนั่นมาจอติงซานังเบียร์มานี่
สร้อยเต้าสร้อยตัดสราก็
ហើយพอហើយប៉នេះហើយកូន
แม่นุติ
ប៉នេះក៏ប្រាប់ គិតបាន ហើយ
แม่นุติน้ำส้มนุติน้ำส้มนังเรียนนู่นนะ
ណា
ผู้เรียนพานะ
ទេប៉នេះក៏พอហើយអូទី
โอ้ใน สารคามนู่น
เต้เต้กลองยาวกินนกบ้านเลือดแรง
เอื้อนเอง โอ้เดี๋ยวไปโดนนี่เองกลอง ความจริงกลองยาวน่าจะมาคอยอยู่ตรงนี้
ตามคนตามเล่านะ
เดินดอนนางดอล
นัดมือน้อง ตึกเราแต่มาบัดติ๊กดิ
เลย ที่มันดะโม
นุ่มมันใจคงจะจับนะนี่ คน มันใจคงจะนวลนี่พลาดอีกพอได้เนี่ยเราใจเกินนะ เพลงเจ้าคงจับใจเรากี่เปิด
นม รอง
ม้วนก้อนไหน
มาดักเดินมุนแล้วนะ
ดูออกโอย โอ้ย
กัน
โยมรับ
เพื่อนเจ้าบ่าวต้องอยู่ใกล้เจ้าบ่าวห่างกันไม่ได้ลูกเอาจริงๆเรื่องจริง ก็ต้องอยู่ใกล้ๆจะไปไหนแล้วลูกมาหาไปไหน
ลูกไปเข้าห้องน้ำ
เหรอออกมาแล้วลูกมาหา อืม
បានហ៊ានរា
เหนื่อยหิวข้าวหิวใช่ไหม หิวกันดูสิ
តាមក្របីនេះ
หิวข้าวใช่ไหม
ลงเคยเข้ม
เมื่อตอนนั้นเป็นเสียงนม แย่งกันกินขนมแล้ว หิวข้าวตื่นมาแต่เช้ากันเลยหิวข้าวกัน
ตอนนี้เอาแรงไหนเห็นว่ารถแห่ไม่เห็นมาเลย
เดี๋ยวคงมา
พร้อมแล้วนะ
เตรียมพร้อมแล้วเหรอ
ตั้งใจจะรำแล้วนะ โอ้ไม่เอาไม่เอาของมัน
โอ้
เดี๋ยวรถแห่มันกว่านี้
นี่ขอไม่เอาของมันเอาของกู
เอาของมึง
เอาไม่เอาของมัน
เดี๋ยวมัน แน่
อาจารย์
แห่น้ำมันกว่านี้
เออ
เดี๋ยวมันเกาะตับ
บรรยากาศ รอช่วงระหว่างรอเนาะ บรรยากาศช่วงระหว่างรอเนาะ
ช่วงระหว่างรอไม่ร้อนไม่หนาวเมื่อไหร่จะมาล่ะ เราไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้ทีมงาน ฝั่งญาติเจ้าบ่าวนะ
กองยาวเมื่อไหร่จะมาเราไม่ไหวแล้วนะ
ได้รำก่อนใช่ไหม
ได้รำก่อนทนไม่ได้แล้ว จังหวะอะไรก็ได้
เนี่ยดูสิอันนี้ฝั่งเจ้าบ่าว ฝั่งญาติเจ้าบ่าว แขกของเจ้าบ่าว ที่มาร่วมแสดงความยินดี เราเดินทางมาจากฝ่ายบ้านเจ้าบ่าวเพื่อที่จะมาทาง ฝั่งเจ้าสาว
กมอ มันมี นั่นไม่ให้มันโยสมาหอย
หิวเนี่ยแล้วยังไม่มีอะไรรองท้องเลย
เหรอ ป้อนจัดให้ไลฟ์สดมาอ้าปาก
ผมอร่อยมากเลย
เราจะดูแลตัวเองเรื่อง ดูแลช่างด้วย
ค่ะ
รอสุขุมใบสุขุมมันเศร้าคลาสเลย มันรองทองมันบ้านถึงไม่ค่อยเศร้าไม่ใครนอน เรา
อันนั้นลูกมหา นั่นเป็นลูกมหา
เดียวเดียวเดียวมีตรงนี้ตรงนี้เดียวเดียว เอ็ดหมดเลยไปเอาทั้งคู่ทั้งคู่
มันทางโน้นมันทางโน้น
โวโวสเรวะ วีโววีโววีโว
ถ่ายที่
มัว
ถ่ายใกล้ๆ
มันมวยนะมือแต่หนักปัด ไม่เลย
น่าแล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนอะ จำได้ยัง จำได้แล้วจำได้ติดใจแล้วตอนนี้จำได้ติดตาแล้วพี่น้องเรา ญาติพี่น้องของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ
เอาช่างภาพดูได้ไว้ถ่ายมา
โอเค ขอบคุณนะแต่อย่าเวิร์ดภาษาคนไอ้ภาษาคนจาเดินใจ เข้ามาได้จ้ะ
มาโอ้เจมสุดยอดเลยใครมีรับเหอะ
สุดท้ายก็ไม่หมด <laughs> ขอบคุณมากไม่หมด
เอ็นแต่เอง
มันจะเวียนแล้วถ่ายตั้งเราวี
พอลื่นมันก็อยู่เลยถ้าเราบอลไป
อันนี้เป็นลูกมหาเพราะว่ามันเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับ ประเพณีของอีสานบ้านเราเวลาแต่งงานก็ต้องมี ลูกมหาแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าว จองได้นะครับโหลทั้งคู่เลย อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นเขาอยู่ที่ฝ่าย ของทีมงานอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนครับ น้องน่าจะบ่าว โอเคจ้ะครับครับ เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งงั้นโอเค
กินแล้วทิ้งขยะให้ดีนะ
เมกถือก่อนที่ลุงจะไปทำลุงจะไปบางเด็กทำอย่ามือนิ่งๆลูกนะมือนิ่งๆถ่ายทั่วไปก่อน ถ่ายทั่วไป
อันนี้โรงเรียน
นี่คือใคร
ทำกินไหม
<laughs>
ค่อยๆแผ่นะลูก ค่อยๆแผ่
นี่ครับ อันนี้ครับ มานี่ ครับ มานี่
กินเปล่า กินเปล่า อันหนึ่ง เอา เฮ้ย ตัวไทย ตัวไทย ภูมิเจ๊ เจ๊
มาเลย มานี่
เว้ย อ๋อ เพื่อนเจ้าบ่าว เอา
เดินตามตาจ้าเอง ครับ
นั่นตาเมียม
สวัสดีคนดูเจ็ดคน ไปไหน
โอ้ย อย่าบังกล้อง ถอย
เดี๋ยวผมย้ายแปลงหน่อย ผมไปนอนหนู
ขอติการไลฟ์เพียงเท่านี้
แป๊บนึง ลุงไลฟ์ไป ลุงถ่ายไปนู่นก่อน ลุงเติมเน็ตก่อน มือนิ่งนะครับ มือนิ่งๆ นะ มือนิ่งๆ นะ เดี๋ยวภาพมันจะไหว อุ้ย ภาพมันจะไหว โอเค ลุง มันก็ต้องถ่ายรูปเลยสิ ถ้าลุงกำลังทำงาน ถ่ายมาที่